แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูก
มีแต่ลูกงามๆบานมึงหันผมทายแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
บ่โอ้ท้ายเลยแม่นบ่
มีแต่งามทายไว้แต่ว่าบ่ทันหูราคา
โอ
ผม้ทายไว้มันงามนะผมก็เลยทายไว้เปิดจังไหนโคมนี่
ตัวนี้ครับพี่เด้ตัวนี้ครับนี่แม่นเจ้า
โอ้ตัวนี้ครับพี่ ตัวนี้ เท่าไหร่
คู่สี่ตัวนี่สองผมเสี่ยว82
โอ้พี่น้องสองโคมนี่82ชุดนี่งัวชุด
แม่นแม่นแม่น
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิดหลักงัวแม่เพิ่นสายพัฒนาเบิดพี่น้องสายพัฒนาเบิด82อยากได้4ตัว82นี่โครงสร้างดีพี่น้องมีแต่งัวสายพัฒนาเพิ่นมาปิดคลิปกับเพิ่นนี่พี่น้องเนาะเมื่อหันว่าจะปิดคลิปแล้วมาพองัวงาม82เด้อ2ตัวโคมโคมแต่ละโคมนี่มีแต่ลูกงามๆเนาะมีแต่ลูกงามอันนี้แม่ลูกลูกนี่ตัวนี้แม่ลูกลูกเนี่ยลูกแรกเบิดเนาะ
ลูกแรก ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ลูก2แล้วเพิ่นว่าอ้าว82เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้คือคักพี่น้อง งัวได้ขายดีๆพี่น้องเพิ่นได้ขายกันเบิดเลยเด้อเพิ่นปลูกไว้นี่พี่น้องนี่ได้ขายกันเบิดเลยพี่น้องเนาะงัวน้อยงัวงามงัวเลี้ยงงัวขุนมีเบิดทุกสายพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อมีเบิดทุกสายแหละ บ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกเลาะ ชม บรรยากาศการซื้อการขายน้ำแล้วก็ต่อรองการซื้อกัน ต่อรองน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นได้ซื้อได้ขายกันเลยเด้อพี่น้องนี่
จับไว้จับไว้ทั้งสอง
ซื้อกันแล้วบ่ครับนี่ โอ้ซื้อกันแล้วซื้อกันเท่าไหร่โอ้สวัสดีครับท่าน <laughs> โอ้โชคดี YouTube ใช่ก่อน
มันซื้อ12,000
โอ้สองตัวนี่
ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียว12,000โอ้เพิ่นได้
เป็นไงสวัสดีปีใหม่
โอ้ครับผม <laughs> ว่าครับผม
เพิ่งเฮ็ดงานหนึ่งวัน มือแรก
โอ้ว่าเป็นจังได
อยู่ทั้งสมปอยมันขายง่วงง่วงนิดหน่อยขายดีไหม
โอ
ง่วงบุญของไฟ
้ ครับผม
ตัวละ6,000 7,000 ตอดผมมามันซื้อหมดเลยหมู่บ้าน
โอ้บุญไฟ โอ
แต่ว่าง่วงใหญ่ขายไปได้ไหม
้ โอ้
ตัวนี้บุญไฟเลยเนี่ย
งัวหน่อย <laughs> ช่วงบุญไฟได้ขายดีงัวหน่อยว่า
ไปเอาต่อ
โชคดี YouTube มันมาเด้อครับผมขอบคุณเลยนะ
ร้านที่เพิ่มไปเรา
ปิดแล้วครับปิดแล้ว <laughs> จังว่าได้อยู่สาย <laughs>
ผมก็หอด7 โมงแม่โอ้ย
โอ้บ่ครับ
มาแล้วมาทายจะที่
โอ้ครับ
ไปถ่ายอาจารย์
มื้อนี้เห็นว่าคุณครูมวลชนมันก็มามื้อนี้ <laughs> แม่นเห็นเพิ่นอยู่
ไปที่ไปหาเราก็
เหลือตัวเดียว แม่สาวน้อยเหลือจักบาทบาทนี้ เหลือจักบาทตัวน้อยนี่ 12,000 โอ้12,000 12,000แม่สาวน้อยตัวนี้เหลืออยู่ 12,000 พี่น้องตัวนั้นเพิ่นก็ได้ขายไปแล้วตัวนี้เหลืออยู่ 12,000 โลนธรรมชาติที่พี่น้องตัวนี้ โลนธรรมชาติ 12,000 ราคางัวน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะนี่เพิ่นขายไปแล้วตัวนี้ขายไปแล้วเนาะ เอ้าตัวใดได้ขายตัวนั้นบ่ โอ้ตัวน้อยเลยขายแล้วตัวนี้ยังตัวนี้อยากได้เท่าไหร่ตัวนี้
ขาย12เราบ่ขาย
โอ้ให้เท่ากันเพิ่นบ่ทันขาย
เราอยากได้14
<laughs> โอ้เพิ่นอยากได้14อยู่อ่ะเอามันหวานเด้อให้ได้ขายทั้งเบิดสุโต โอ้ให้เพิ่นเท่ากันนี่
ตัวนั้นมันก็หมันอยู่แล้วล่ะ
ตัวนั้นมันงามเนาะตัวนั้นมันงาม
สมมติว่าผู้อยากซื้อไปเลี้ยงบ่13นี่สบาย
แมนแมนแมนงัวเลี้ยงงัวเลี้ยง อ้าวไปโอ้งัวเป็นตาย่านเพิ่นว่าไปไปไป <laughs> เป็นตาย่านตาย่านเพิ่นว่าขายจักบาทละครับนี่ โอ้ไปไปไปลูกไปไปไปงัวย่านงัวเป็นตาย่านไปไป <laughs> งัวส้นงัวส้นเพิ่นว่าเพิ่นได้ขายกันแล้วพี่น้องเนาะมาถ่ายตลาดพี่น้องเนาะมางัวถ่ายตลาดย่าง งัวงามหลายอยู่เด้พี่น้องเนาะงัวงามหลายแต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่ มาแล้วบ่หอยลักโอ้หอยลักหมานล่ะได้กินกาแฟแล้วหอยลักมันหมานครับผมย่างมาทางนี้ผมบ่เคยมาเด้พี่น้องเนาะยอมรับว่าบ่เคยมาทางพี่จักเทื่อพี่น้องเนาะเบิ่ง ในหอยเพิ่นสะดวกบ่พอผมบ่ได้คุ้นเคยปานใดทางพี่พี่น้องเนาะโอ้ยเห็นแม่ลูกลูกงามพี่น้องตัวนึงอันนี้แม่สาวนี่ก็งามๆพี่น้องแต่ว่าเพิ่นผูกไว้ตัวนี้หมู่เพิ่นแต่ว่าเห็นแม่ลูกตัวนี้งามละนี่ แม่ลูกลูกงามพี่น้องเนาะของผู้ใดเนาะของหอยใดเนาะนี่พี่น้องเนาะ
แม่มัน
อุ้ย
ติดพ่อ
ของหอยบ่ครับนี่ อุ้ยแม่ลูกลูกงามเปิดจังไดครับผม
ลูกมันขายเหรอเนี่ย
โอ้ลูกขายไปเท่าใด
เพราะว่า9,000เลย
พี่น้องงัวน้อยงามคันงามแน่นี่บ่เหลือแล้วพี่น้องเนาะนี่ 9,000 เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องน้อยๆนี่ 9,000 เพิ่นขายไปเด้อพี่น้องมันงามเหลือแม่แม่ก็ติดแล้วเพิ่นว่า เหลือเท่าใดบาดนี้เหลืออยู่แม่เท่าใด 20,000 โอ้เหลืออยู่ 20,000 ติดแล้วเพิ่นว่านี่ ติดแล้ว
ลูกนึง แม่น
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรอง นั่น 9,000 ลูกสาวเพิ่น ว่าแต่ลูกแรกเนาะ โอ้งัวเขาต่อลูกแรกติดเนี่ยเบิ่งน้ำแล้วติดเนาะเบิ่งเมือกเพิ่นสีออกน้ำตาลแล้วติดนั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องให้ลูกดีตัวนี่เนาะลูกเขาตาซ้ำเนี่ยแม่ติดแล้วพี่น้องเนาะจะได้2เนาะ หรือ2เท่าไหร่
แม่นบ่รวมไปโลด
ความ2เพิ่นว่าเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
082
082
152
152
7965
7965เด้ออยากได้งัว แม่ให้ลูกดีนี่ผลงานเพิ่นพี่น้องเอาไปเลี้ยงให้ความ2ได้โลดเพิ่นว่าเนาะโอเคอย่าหลุด2ถอเพิ่นว่าเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมจากเครื่องในเพิ่นพี่น้องงัวงามจากเครื่องในโอ้โซนนี่โซนเครื่องในเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเลาะทางพี่น้องเนาะ อย่างมาพี่น้องเนาะ พาชมพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกก็พาชมซื่อๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ พาชม
ขายตัวเรา200มันบ่กล้าซื้อเงิน200
เที่ยวความปูนไหมฮัง
เงิน200บ่กล้าซื้อผมบ่ขายกันวะ บ่กล้าไป
ขายงอมลาไป
ไหวบ่มีขอนดิสารวุฒิ สร้างคำแมวนี่ว่าว่า200หลังว่า ยังมาไม่จากว่าเขาเลยนี่
ขายงอมลาขายแล้วไป ในบ้านมึงขายแล้ว
มันบ่แม่นบ้านข่อยแล้วคนตำบลพร้อมเลยนะ เอา200เว้ย ขอมีร้อยนึงกันวะ
ขายแล้วงอมลาไป มันไปแล้ว
ย้อนมาทุกย้อนดอกมาทุกย้อนดอก
เนี่ยคนเชียร์ขึ้นมาหลายเดี๋ยวคนเชียร์
ข่อยเด้อบ่แม่นว่าเจ้าเด้
คนเชียร์ขึ้นมาหลาย
กับพี่นี่กับน้อง
ฮะ
ลูกหลาน
เงิน100นึง
เขาอ่าน คนดี4 โมงแรงสัวมันได้ก็ดีมัด
เออ มาจากไสล่ะครับเครื่องในเครื่องในคือกันเพิ่นขายไปเท่าไหร่โคมนั่น
เครื่อง มันขายเท่าไหร่ ลุงเนี่ย 20,100
21,100 สองตัว 21,100พ่อใหญ่ยาวบ่ซื้อ
ไป ไม่ได้ กา
โอ้พ่อใหญ่กาพ่อใหญ่กามาซื้อพ่อใหญ่กามาซื้อ20,000กับ100พ่อใหญ่กาซื้อไป 21,100เพิ่นว่า
แต่เช้า แต่เช้าผมไม่ให้ถามตะเคียนผมมาถามผมซื้อหมด
<laughs>
กับ70มันต้นนั่น 13,000นั่นแม่ลูกนั่น
เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นเอาไปแล้ว
ตายตัว
เออ
ลูกมันเขาขายแค่6,000 6,500
มาแล้วพวกเชียร์เฮามาแล้วบ่มานกันแน่แล้วบ่ครับ
ขายหมานอยู่พี่น้อง
มาแล้วโอ้จะมาเชียร์หมู่
ว่า9 โมงไม่ใช่นั่นเนาะไป
โอ้ อันนี้ได้ขายแล้วบ่ของผู้ใดตัวนี้
เสียหอยเสียหอย
โอ้ของเพิ่น มาเบิ่งงัวน้อยทางพี่พี่น้องงัวท้ายตลาดพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวท้ายตลาด โอ้ยมาเบิ่งงัวน้อยทางพี่เพิ่นเฮ็ดหยังทางพี่พี่น้องเนาะ โอ้ย ขออนุญาตถ่ายทำของผู้ใดนี่ โอ้ของในห้อยเพิ่นทางพุ่นเนาะบุ้ยพี่น้องมาเบิ่งปลาลูกคอก <laughs> เพิ่นซื้อมาร่วมกันไว้เนาะเบิ่งส่งเพิ่นซื้อมาร่วมกันน้อยๆก็มีพี่น้องอะปลาลูกคอกเพิ่นว่า
เจ้าเขาทัก
มีแต่รุ่นน้อยๆ
ถ้าเขาทักมาเดี๋ยวไปส่งเขาได้จ้ะ
โอ้
มาแม่มาถ่ายทำหัวแม่
โอ้เพิ่นสิขายนำเพิ่นว่างัวน้อยเพิ่นสิขายโอ้พี่น้อง
จักเบอร์โทรเนาะ
งัวน้อยเพิ่นขายรายละจังได๋ล่ะ
จักว่าตัว
โอ้ใส่ของผู้ใด โอ้เพิ่นนั่งอยู่โอ้เพิ่นนั่งอยู่พี่น้องเจ้าของเพิ่นนั่งอยู่อันซ่อนงัวน้อยซะเด้พี่น้องอันงัวไทยจีเฮาก็มีเลือดลอยเด้พี่น้องงัวเลือดลอยเด้นั่น จักเพิ่นสิขายจักพันนั่นตัวนั้นงัวเลือดลอยเพิ่น เบิ่งติล่ะพี่น้อง
ถ่ายทำงัวน้ำเพิ่นแน่เนี่ยผู้มีงัวหน่อยน่ะ
ผู้ใดมีงัวน้อยว่าซั่นเพิ่นว่าเปิดจังไดครับรายละจังได
ว่าแต่เรื่องว่าเจเพิ่น
โอ้บ่โอ้งัวจีอันต้นน้อยๆนั่นขายจังไดงัวเลือดลอยเฮาขายจังได
บ่จักนะครับงัวเมียเก่าครับมันราคาเท่าไหร่ เมียเก่าตาหอยครับ
มันออกสื่อเด้มันออกสื่อเด้ครับ
เมียเก่าตาหอย
โอ้เมื่อเขาเนาะเพิ่นบ่ฮู้อ้าวเพิ่นบ่สะดวกบ่เป็นหยังมันหมานได้ขายแน่แล้วบ่
ขายครับ
โอ้ได้ขายแน่แล้วเนาะ โอ้พาพี่พาน้องมาเลาะท้ายตลาดพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ้านสว่างวัวงามลุยมาหม่องบ่เคยมาก็มาเด้พี่น้องเนาะหม่องบ่เคยมาก็มาอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งเต้าที่เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะย่างต่อ สายแล้วพี่น้องเนาะกำลังเตรียมพาพี่พาน้องอวยโค้งเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหัวกะหลายอยู่หัวกะหลายอยู่ มีวัตถุสาย ได้ขายกันดีพี่น้องเนาะได้ขายกันดีอยู่ อ่ะพาย่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผ้ายางดิพี่น้องผ้ายาง <laughs> ผ้ายางเมื่อผ้ายางเมื่อ งัวงามหลายแต่ว่าก็ได้ขายกันบ้างเนาะพี่น้องเนาะได้ขายกันบ้างแล้ว ผู้น้อยจะซื้อกับหมื่นกว่าบาทอยู่ได้พี่น้องเนาะ หมื่นกว่าบาทอยู่บ่ได้ขายบ่ครับ
ยังก็ให้พันเดียว
ยังบ่ได้ขายอยู่ ว่าจะให้10,000เพิ่นจะได้12,000
บ่ถึงสองครับ1500
1,500เพิ่นอยากได้10,500บักผู้น้อยรอๆอ่ะ ฝากเบอร์โทรเนาะฝากเบอร์โทรบ่
บ่ฝากก็ได้หรอกครับหัวหน้า
บ่ฝากก็ได้ว่าสัตว์เพิ่นว่าเอาบ่เป็นหยังครับอันนี้10 11 15เนาะ10,500หัวตามาให้11เท่านั้นบ่ทันได้ราคากันอ่ะย่างต่อมาทางพี่น้องเนาะ อ่ะย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองไปนำเนาะพี่น้องเนาะอ้าวอวยเมื่อพี่น้องอวยเมื่อ ง้อพองได้ง้องามมาพี่น้องพ่อพองจากกุดลุ่มจากกุดชุ่ม สวัสดีครับพ่อ
6,000ครับได้ แมน
16งัวเลี้ยง
ได้ในลูกสาวกูอ่ะ
<laughs>
ได้หยัง
เพิ่นอยากได้เท่าไหร่ครับพ่อพองอยากได้เท่าไหร่16
แมนครับ
โอ้16เพิ่นอยากได้16งัวเลี้ยงพี่น้องเนาะงัวเลี้ยงงามๆเพิ่นของพ่อผองงัวงามจากกุดชุ่มพี่น้องเนาะจากกุดชุ่มพ่อผองวัวงามสวยงาม16ไปตาเอาไปเลี้ยงไปตาเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณ135บวกอยากได้อยู่บ่ ต่อรองเอา10เพิ่นเปิด16ไปตาเลี้ยงอยู่เด้งัวเพิ่นของพ่อผอง พ่อผองลดได้เท่าไหร่ ลดได้เท่าไหร่
55ขายครับ
55ขาย10,055
พลาดหลายดอกห้องพลาดหลาย
มักอยู่บ่ผมสิต่อให้อีก <laughs> สิต่อรองให้พ่อผอง เพิ่นอยากได้เลี้ยงมักเบิ่งมักจึงเอาเด้ครับ เบิ่งมักจึงเอาเบิ่งเบิดซุอย่าง
ขายในราคาเบียดเนี่ยแหละครับ อย่างเนี้ยเขาก็ให้ตา5,000 5,000ผมก็ขาย
ราคางัวเลี้ยงยาวเด้ต้นโตดีงัวสายพัฒนาเพิ่นเขาแต่งให้เรียบร้อยตาเมามันกับพันล่ะพ่อผองตาเมามันกับพันล่ะ <laughs> แถมอยู่บ่นั่นเมานั่น
ครับ
แถมไปนำกันเพิ่นว่า
มันโหมันจับได้บ่ได้งัวตัวนี้
งัวเลี้ยง
โอ้ยเขาเลี้ยงเตะนี่จะสิว่าท่านว่าสิเดี๋ยวยายเตะวันนี้ลูกเด้อ
<laughs>
ยายเพิ่นหักอะยายเตะวันนี้
เอาไปบ้านใดครับอยากเลี้ยงบ้านใด โอ้สุวรรณภูมิเฮา
อยู่สุวรรณบ่ยาย
โอ้อยู่สุวรรณภูมิ
ไปได้ผู้อื่นเด้อหารถคาราอยู่ใกล้ๆ
ถ้าได้ราคากันพ่อผองเพิ่นส่งฮอดบ้านฮอดคอก
อยู่กุซุ่มมาเนี่ย
เพิ่นอยู่กุดชุมพ่อผองวัวงามกุดชุม
ลงเบิ่งรถสายยาของ
เ
งามไผงามมันเด้ล่ะ
เคยเบิ่งบ้านสมหวังวัวงามอยู่บ่ครับ <laughs> เคยเบิ่งบ้านสมหวังวัวงามเฮาอยู่บ่พ่อพ้องนี่เพิ่นออกประจำเพิ่นได้งัวมา
ครับ
งัวงามเพิ่นกำลังต่อรอง
หูดูดีครับใช้ได้ครับ หีก็งามครับ
งาม
ขนก็งามครับ
ขนก็งามเลี่ยมโตก็ดีน้ำไต้ก็ดี อ่ะ คันมากะต่อรองอีก
มันให้แต่ 5,100 5,200 5,100 5,200 บ่รุด 5,500 รุดคือบ่อยากขายนะมันหลบบ่ได้ ขายในราคาอยู่พอสูสี
พอผองสุดๆเด้เท่าใดถ้าเพิ่นอยากเลี้ยงสุดๆเด้เท่าใด
บ่ว่าหันละ 5,000 นั่นล่ะ
5,000แต่ว่าเพิ่นสิลงอีกอยู่ได้ต่อรองเด้อต่อรองอีกเพิ่นสิลงให้อีกอยู่ดอก <laughs> เอามาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อผองก่อน
ครับ080
080
720
720
9367
9367พ่อผองวัวงามกุดชุมเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์นี้แต่ว่าเพิ่นมักล่ะเพิ่นบ่หนีต่อรองเอาเด้อครับเด้อมันหมานครับผม
ครับซื้อขาย
ได้ขายแล้วบ่ลูก ยังเนาะ ยังเป็นแม่ลูกกันบ่
แม่ลูกครับ
โอ้เป็นแม่ลูกกันพี่น้องเป็นแม่ลูกกันลูกสาวเด้อพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกสาวพี่น้องตัวนี้ลูกสาวงามๆลูกสาวเลี่ยมตัวดีลูกสาวซุปเปอร์เอกโอ้ลูกสาวเจ้าซุปเปอร์เอกอีกพี่น้องเนาะ พ่อดังในอดีตซุปเปอร์เอ็กเพิ่นพี่น้องนั่นแม่เพิ่นแม่สายพัฒนาพี่น้องเนาะแม่สายเพิ่นนะ
ลูกซีไว้ครับ
ลูกซีวายแม่เพิ่นนั่น0 CY 096
แม่นครับ
ลูกซีวายสายซีวายเพิ่นอันนี้ซุปเปอร์เอ็กพี่น้องใส่ไว้เลี่ยมโตบ่ต้องห่วงพี่น้องเบิ่งเลี่ยมโตการยืนเพิ่นพี่น้องเปิดไว้จังได๋คมนี่
เปิดไว้45,000ครับ
45โคมนี่2ตัว45เป็นงัวสายพัฒนาพี่น้องเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มบ่ผิดหวังเป็นงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะสุดยอดเลยใส่ก่อน ฮ้อนเนาะ ห้วยโคมไม่แหละตัวนี้พอพรอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
098ครับ
098
563
563
1062
1062พี่น้องผู้ใดสนใจงัวเอาไปเลี้ยงเป็นสายพัฒนาต่อยอดเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มโคมนี่ตอบโจทย์ได้เลย45เนาะลูกเนาะโทรมาต่อรองเอาดิพี่น้องต่อรองเอาอีกบ่เป็น45ละซื้อเลยเด้ต่อรองจักหน่อยเนาะลูกเนาะขอบคุณหลายๆหมานครับผม พ่อได้โคมใหม่มาเปิดจังไหนโคมนี่
มันไม่ใช่
ฮะ
มันไม่ใช่
โอ้บ่
งัวก็ฝาก
โอ้งัวฝากจูงเอางัวฝากจูง
งัวฝากตา
มันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผม มาขออนุญาตครับ มาเบิ่งงัวงามเพิ่น โอ้งัวเพิ่นอันนี้ก็ฝากโอ้ยมันคือแดงดีเถอะลูกสาวเพิ่นอ่ะ เพิ่นฝากไว้อ่ะขออนุญาต ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวงามทางผีเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องปิดชิปกับงัวงามเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะเนาะ ขออนุญาตลูกสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับไร่ละ
ตัวละ 35,000 บาท
35,000 บาทเนาะเป็นงัวแม่สาวบ่ลูก
เป็นงัวแม่ท้องครับท้อง6 เดือนครับ
ท้องแล้วทั้งสอง
ครับ
โอ้ท้องแล้วใส่พอได้ไหมครับลูก
ตัวนี้ พอ ในท้องลูกของไอ้ KF31
โอ KF31
ตัวนั้นของ KF68 ครับ
อันนั้นเจ้ากาเลต KF68 อ้ายกับน้องปาดแม่กับสูสีกัน แม่นี่สายพัฒนาสายดังอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าใส่พอกระดังไว้ ไล่ละ 35 35ไล่ละเด้พี่น้องก็72,000ตัวนี่ต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มสายพัฒนาเพิ่นบ่ต้องห่วงท้ายสูงอยู่155บวกเด้พี่น้องมาปิดจิบกับงัวงามเพิ่น
ครับ
ท้องทั้งสองตัว6เดือนแล้วทั้งสองตัวพี่น้องอันนี้เจ้ากาเลตอันนี้ KF31 เพิ่นใส่ไว้พี่น้องเพิ่นใส่ไว้แล้วโครงสร้างดีทั้งสองตัวสายพัฒนาทั้งสองตัว35เพิ่นเปิดไว้รายละเนาะต่อรองเอาไปทั้งสองนี่ก็70,000ต่อรองเอาแห่งใดถึงเนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
เบอร์โทร 0614810435 ครับ
มาจาก
มาจากสารคามครับ
สารคามง่วงงามสารคามเพิ่นพี่น้องอู้ยสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับสวัสดีครับ
บ้านสว่างง่วงงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเนาะเอ้ายังอีกพี่น้องโอ้มา <laughs> โอ้มึงหันเพิ่นฝากไว้แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูก
มีแต่ลูกงามๆบานมึงหันผมทายแล้วล่ะพี่น้องเนาะ
บ่โอ้ท้ายเลยแม่นบ่
มีแต่งามทายไว้แต่ว่าบ่ทันหูราคา
โอ
ผม้ทายไว้มันงามนะผมก็เลยทายไว้เปิดจังไหนโคมนี่
ตัวนี้ครับพี่เด้ตัวนี้ครับนี่แม่นเจ้า
โอ้ตัวนี้ครับพี่ ตัวนี้ เท่าไหร่
คู่สี่ตัวนี่สองผมเสี่ยว82
โอ้พี่น้องสองโคมนี่82ชุดนี่งัวชุด
แม่นแม่นแม่น
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิดหลักงัวแม่เพิ่นสายพัฒนาเบิดพี่น้องสายพัฒนาเบิด82อยากได้4ตัว82นี่โครงสร้างดีพี่น้องมีแต่งัวสายพัฒนาเพิ่นมาปิดคลิปกับเพิ่นนี่พี่น้องเนาะเมื่อหันว่าจะปิดคลิปแล้วมาพองัวงาม82เด้อ2ตัวโคมโคมแต่ละโคมนี่มีแต่ลูกงามๆเนาะมีแต่ลูกงามอันนี้แม่ลูกลูกนี่ตัวนี้แม่ลูกลูกเนี่ยลูกแรกเบิดเนาะ
ลูกแรก ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ลูก2แล้วเพิ่นว่าอ้าว82เปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
080
080
733
733
4506
4506ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์นี้ได้งัวงามงัวไปตาเลี้ยงไปเลี้ยงเขาข้อเขาฟาร์มขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะปิดคลิปแน่นอนพี่น้องมันสวยล่ะขออนุญาตปิดคลิปขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ
ครับผมครับผม